ข่าวดีครับ ช่วยเงินนักเรียนกับทุนเสมอภาคตลอด 1 เทอมนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลไทยเนี่ยเขาได้มีการจัดกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ เดินหน้าในการแจกทุนเสมอภาค ช่วยเหลือนักเรียนยากจนนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นนักเรียนที่ยากจนเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีการช่วยเกือบ 800,000 คนตั้งแต่ อนุบาลถึงม.3 ทั่วประเทศ โดยโครงการนี้เนี่ยจะเริ่มภาคเรียนนี้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ มีลูกหลานยากจนเป็นพิเศษลองตั้งใจฟังนะว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับ กับข่าวสตางค์มีเดีย 16 กรกฎาคม 68 นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับเขาจะแจกให้ประมาณนักเรียน 800,000 กว่าคนจาก 30,000 โรงเรียนครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะได้รับเงินอุดหนุนปีละประมาณ 1,000 จนถึง 7,200 บาทนาน 1 ปี ตามระดับชั้นความยากจนนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับในเรื่องของการพัฒนาตามเกณฑ์สุขภาพเด็กด้วย เป้าหมายนะครับคือเขาไม่อยากให้เด็กเนี่ยหลุดออกจากการศึกษา เด็กหลายคนที่มีครอบครัวยากจนนะครับพ่อแม่ไม่มีเงินส่งให้เรียนเนี่ยก็ต้องออกจากการศึกษานั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขามีกำหนดนะครับที่จะรับสมัครและก็ประกาศผล โดยครูในแต่ละโรงเรียนนะครับจะต้องมีการบันทึกข้อมูลนักเรียนใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศรายชื่อนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ในการช่วยเหลือประมาณ 21 สิงหาคม หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับที่คิดว่าลูกของเราเนี่ยเป็นนักเรียนยากจนแบบยากจนมากๆเลยเนี่ยสามารถสอบถามครูก็ได้นะครับ หรือว่าสอบถามไปได้นะครับที่กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เบอร์โทรศัพท์ 02 079 5475 แล้วก็เขาจะมีสัญญาณอัตโนมัติให้กดหมายเลข1นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามเนาะจะได้เป็นเงินในการช่วยเหลือลูกของคุณในการเรียนนะสำหรับทุนเสมอภาคนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ